เห็นเพชรสีแดงไหมเนี่ยเพชร
แล้ว
มันสั่นปะเวลาเปิด active ใช้ได้ปะ
ไม่ค่อยสั่นนะ บาร์ลับ
บาลา
วันนี้เป็นการทดสอบไมค์วันนี้ใช้ไมค์ของ ที่มากับตัวกล้องเลย วันนี้ก็เราก็ใช้ ที่คนขน ติดไว้ด้วยกันลม และนี่ก็ไมค์ของ iPhone เราจะมาดูกันว่าไมค์ของ iPhone กับไมค์ของกล้อง Sony จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นการทดสอบไมค์วันนี้ใช้ไมค์ของ ที่มากับตัวกล้องเลย วันนี้ก็เราก็ใช้ ที่คนขน ติดไว้ด้วยกันลม และนี่ก็ไมค์ของ iPhone เราจะมาดูกันว่าไมค์ของ iPhone กับไมค์ของกล้อง Sony จะเป็นยังไงบ้าง
ตัวจริงของเราจริงๆคืออันไหนอะแบบตัวจริงๆอะที่คนเห็นเราอะ
คือ
ไหนดูดิ
อันที่สวยไง
ดูดิ
คืออันที่สวยไง
ฮะ คืออันที่สวย จริงปะหน้าหนูเหมือนอันไหน หน้าหนูเหมือนอันนี้ดิเหมือนในกล้องหรือเหมือนในมือถือ
อันที่สวยไง
ในกล้อง หรอ ใช่ สีอย่างนี้เลยเหรอหน้า คือหน้าตอนคือใช่สีคือหนูผิวขาวมันจะเหมือนอย่างนี้
อืม
แต่นี่แค่ว่ามันทำให้สว่าง เฮ้ยจริงๆอันนี้คือตัวจริงของเรา
อืม
เซตเหมือนอันไหนดูดิดู
เหมือนอันสวยไง
แล้วพี่มาได้
<laughs> ตอบไม่ได้
ฮะไอ้มุกไหนหนูลองดูดิว่าเจนเหมือนอันไหน มัน ไม่รู้ดิหนูดูไม่ออก หนูคิดว่าน่าจะเหมือนอันนี้แหละสีจากดูจากสีปาก
ครึ่งเหรอแบ่งครึ่งไว้ใช่ไหม
ใช่ หนูที่เราดูรีวิวไงที่เขาเปรียบเทียบอ่ะ ไม่ใช่ทำไม่เป็น the first review ตอนนี้เรามาถึงเซ็นทรัลเวสเกตแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาซื้อของขวัญวันเกิดให้กับพี่มาด้วยมีงบทั้งหมด
แย่ ครับ
3,000 บาท แต่พี่มาบอกว่าจะซื้อให้เรา2คนด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะน่าจะได้คนละพันมา เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าค่ะ อยากได้อะไรอ่ะ
เสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็แบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อเสื้อหนึ่งตัวแถมสองตัว
แถมกางเกง ซื้อเสื้อหนึ่งตัวแล้วจะให้แถมอีก2ตัว
ใช่ให้เจสตัวหนึ่งซื้ออีกหนึ่ง
สุดยอด เหมือนโดนัทไง
กางเกง
ซื้อ6แถม6
ใช่
อ๋อ โอเคจ้ะ มันน่ารักมาก ไปดูซิว่ามันกี่บาท ตัวนี้3,000เกินงบ 3,500 กับเกินงบด้วย เกินทั้งหมดเลย ไม่ลดหรอคะ ไม่ลด
รีกางเกงนี่ก็รีเหมือนกัน <laughs> ปีที่แล้ววันเกิดก็รีนี่ก็รี
หนูเลือกของหนูได้เลยปะ อ่าฮะ โอเค
มาดูว่างบเราจะได้ไหม ไปลองก่อนครับ
ไหนชอบสองตัวนี้ใช่ไหม เออ
ก็ชอบเสื้อ
ชอบไหม
ชอบเสื้อ
ชอบเสื้อ เสื้อน่ารักมากเลยพี่ กางเกงชอบไหมไม่ชอบ
ไม่ชอบกางเกง
อ่ะ มีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เจเพิ่งเห็นพอดี ตัวนี้ค่ะ มันมีสีด้วยค่ะ ดูหลวมจังพี่มา
ฮะ
พี่มาใช่ไซส์นั้นเหรอ มันดูหลวม เออ
เท่อะ
เอ้ยนี่น่ารักเลย น่ารักมาก
ขอบคุณผู้ให้ของขวัญวันเกิดด้วยนะครับ นี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ
34 นาทีเท่านั้น
34 นาทีเองได้4ชิ้นเลย เกินมา80 บาท จาก
<laughs>
ตั้งงบไว้ 3,000 ตอนนี้เป็น 3,080 แต่ 4 ชิ้น ตอนแรกตั้งไว้ 3 ชิ้น
ถือว่าสำเร็จ
ถือว่าเยี่ยม
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของพวกเรานะคะ แล้วก็ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ในคลิปเร็วๆนี้ บ๊ายบาย
เวลาเราดูเราต้องดูตรงนี้หรือตรงนั้นอะ
เออว่ะ
มาดูตรงนี้
เออว่ะ 1 2 3 บ๊ายบาย